نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ ภารกิจที่ประเสริฐที่สุด ในชีวิตของเราที่อยู่ในโลกดุนยา พี่น้องจำไว้นะ ถ้าเป็นคำพูดมันคืออะไร ถ้าเป็นการกระทำมันคืออะไรที่ประเสริฐที่สุด ในชีวิตของโลกดุนยา คำตอบอยู่ที่ อายะห์กุรอานอายะห์หนึ่งอยู่ในซูเราะห์ฟุสซิลัตอายะห์ที่33วันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องนี้นะครับ ประมาณบรรทัดหนึ่งอายะห์นี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า วะมันอัฮซะนุกอลัน มิมมันดะอาอิลัลลอฮ์ วะอามิลซอลิฮัน วะกอละอินนะนีมินัลมุสลิมีน จะมีคำพูดอันใดเล่า ที่มันจะสวยงามที่มันจะดีเลิศที่มันจะประเสริฐไปกว่าคำพูดที่เรียกร้องไปสู่ศาสนาของอัลลอฮ์ ให้ความรู้ความเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮ์สอนศาสนาของอัลลอฮ์บอกถึงบทบัญญัติที่อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ไม่มีคำพูดอันใดที่จะดีไปกว่าคำพูดแบบนี้ วะอามิละซอลิฮันแน่นอนถ้าแปลย้อนไปอีกนิดหนึ่งก็คือจะไม่มีการงานอะไรอะไรที่มันจะดีไปกว่า ความดีที่ทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ อัลลอฮฺอักบัร การกระทำดีที่สุดทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ คำพูดดีที่สุดพูดเรื่องศาสนาพูดเรื่องการเชิญชวนไปสู่ความดีในศาสนาของอัลลอฮ์ ดะวะห์เรียกร้องเชิญชวนกันไปสู่ศาสนาของอัลลอฮ์ไปสู่การเรียนรู้ไปสู่การเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮ์ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าสองสิ่งนี้ ถ้าเป็นคำพูดก็เป็นคำพูดที่พูดกันในเรื่องราวของศาสนาพูดกันในเรื่องราวที่จะนำไปสู่ความรู้ความเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮ์ถ้าเป็นการกระทำก็คือการทำความดีตามคำสั่งของอัลลอฮ์ วะกอละอินนะนีมินัลมุสลิมีนแล้วก็ตอกย้ำต้องตอกย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าที่ฉันพูดเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์สู่ศาสนาของพระองค์ที่ฉันทำความดีตอบสนองคำสั่งของอัลลอฮ์นี่นะ ฉันเป็นผู้ศรัทธา ตอกย้ำนะ อินนะนีมินัลมุสลิมีนแท้จริงฉันเป็นคนหนึ่งจากหมู่ผู้ศรัทธา แปลว่าต้องตอกย้ำนะคำพูดที่พูดออกไป ที่เป็นคำพูดที่ดีเมื่อสักครู่เนี่ยนะ การกระทำที่เป็นความดีที่เราทำไปเพื่ออัลลอฮ์ ทั้งหมดนี่ต้องตอกย้ำกับตัวเองว่าฉันศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องพยายามทำให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตจริงของเราให้ได้ เพราะกุรอานที่ยืนยันตรงเนี้ย ไม่ได้ยืนยันมาแล้วแล้วก็ยืนยันเฉยๆไม่มีผลประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตของเราไม่ใช่ หรือจะไม่มีผลทางด้านการปฏิบัติอะไรเลยของเราก็ไม่ใช่ เรียกร้องผู้ศรัทธาทั้งหลายอัลลอฮ์เรียกร้องเรานะพี่น้องว่า จะพูดอะไรก็ตาม จะเปล่งวาจาอะไรก็ตามพยายามที่จะพูดเรื่องราวของศาสนาพยายามที่จะพูดเรื่องราวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพ่อค้าก็พูดได้เป็นนักธุรกิจก็พูดได้เป็นหมอ ประทับใจมากหมอบางคนเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ พรุ่งนี้จะผ่าตัดแล้วนะ การผ่าตัดเนี่ยสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยผมจะทำเต็มที่ แต่ความสำเร็จอยู่ที่อัลลอฮ์นะคุณต้องละหมาดตะฮัจญุดนะ คุณต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้มากๆนะผมก็จะขอเหมือนกันคุณก็ต้องขอด้วยต้องมอบหมายต่ออัลลอฮ์ให้มากๆนะต้องซอดกอฮ์นะเพราะซอดกอฮ์นี่มันช่วยรักษาโรคให้หายป่วยได้เพราะอัลลอฮ์เมตตาให้หายป่วย หมอนี่พูดเรื่องศาสนาต้องพูด ครูบาอาจารย์พูดเรื่องศาสนา แม้ว่าจะเป็นครูสามัญก็ตามแต่ต้องพูดเรื่องศาสนาดีที่สุด เป็นนักธุรกิจก็คุยเรื่องศาสนาได้เป็นพ่อค้าแม่ค้า มีบริษัท Import Export อยู่บริษัทหนึ่งนะครับอยู่แถวซอยหลังสวนเนี่ยผมเคยเข้าไปทำเนี่ย ถึงเวลาเขาละหมาด ลูกค้านี่มาปั๊บแรกๆก็รอคุณจะไปละหมาดไปละหมาดก่อน รอพอรอเสร็จเรียบร้อยปั๊บ เขาก็เป็นมุสลิม คนจะเป็นเจ้าของบริษัทก็เป็นมุสลิมพนักงานก็ไปละหมาดแล้วเรานั่งอยู่ทำไม ก็ทำไปทำมาลูกค้าก็ไปอาบน้ำละหมาดแล้วก็มาละหมาดร่วมกับพวกเราด้วยสุดยอดพี่น้อง เห็นไหมเป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจก็ต้องเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์เรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์ด้วยคำพูดไม่ได้ก็ด้วยการกระทำปฏิบัติให้เขาเห็น นี่เป็นภารกิจที่ดีที่สุด ตรงที่อัลลอฮ์บอกอย่างนี้นะครับว่า ไม่มีอะไรดีไปกว่าคำพูดหรือการกระทำที่ดะอาอิลัลลอฮ์ เรียกร้องเชิญชวนไปสู่ศาสนาของอัลลอฮ์ไม่มีอะไรดีไปกว่าสิ่งนี้ แล้วเราทำอะไรพี่น้อง สิ่งต่างๆต่อไปนี้เนี่ย จะเป็นตัวอย่าง ให้เราได้พอมองเห็นหนทางนะครับว่าที่เราจะดะอาอิลัลลอฮ์เรียกร้องเชิญชวนไปสู่คุณงามความดีแม้ว่าเราอาจจะรู้น้อยก็ตามแม้ว่าเราอาจจะไม่มีความสามารถที่จะไปพูดไปบรรยายไปปราศัยที่ไหนก็ตามเราสามารถทำได้ดะอาอิลัลลอฮ์ เรียกร้องผู้คนด้วยคำพูดเรียกร้องผู้คนด้วยการกระทำของเราไปสู่ศาสนาของอัลลอฮ์ งานตรงนี้เป็นงานที่ดีที่สุดที่ คนส่วนใหญ่เลยนะในสังคม คนส่วนใหญ่ในสังคมเนี่ยปล่อยปละละเลยทั้งที่มีความสามารถในบางแง่บางมุมก็ไม่สนใจ สามารถสิครับพี่น้องเอาดูนะประการแรก พี่น้องชวนเพื่อนๆได้ไหม ชมรายการศาสนาดีๆไม่จำเป็นว่าจะต้องชมช่องไว้หรอกเอาชมช่องอื่นก็ได้ นะสถานีโทรทัศน์เนี่ยชมช่องอื่นๆบ้างก็ได้ นะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีการทำกันอีกหลายหลายคนเอาชมซะชวนเขาโอ้โหอาจารย์คนนี้เขาพูดอัลฮัมดุลิลละนะพูดแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะทำดีพูดแล้วเรารู้สึกเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์มากๆเลยลองฟังดูดิลองฟังดู ชวนแค่เนี้ย นะครับทำแค่เนี้ยพี่น้อง ทำได้ไหมล่ะครับ ทำได้ นี่แหละ เรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราพูดเรื่องศาสนาเองไม่ได้ก็ชวนคนอื่นนะมาฟังคนที่เขาพูดศาสนาคนที่เขาอธิบายเรื่องศาสนาแล้วมันเกิดความเข้าใจมันเกิดความรู้สึกอยากจะทำความดีชวนเขามาฟังนี่แหละทำงานศาสนา นี่แหละทำงานศาสนานี่แหละคือพูด เพื่อไปสู่อัลลอฮ์พูดเพื่อไปสู่ศาสนาของอัลลอฮ์ อะห์ซัน ดีที่สุด คำว่าอะห์ซันเนี่ยนะครับพี่น้อง เป็นวะซันหรือเป็นตาชั่งของกริยาที่เรียกว่าดีที่สุดอะห์ซันดีที่สุดอักบัรมากที่สุด นะครับ อัฟดอนประเสริฐที่สุด นะครับเขาเรียกว่าอิสมุตัฟดีลนะครับก็คือเป็นประโยคหรือว่าเป็น คำกริยาที่เป็นคำสั่งนะครับคือไม่ใช่คำสั่งเป็นคำกริยาที่ยืนยันว่าการกระทำแบบนี้ดีที่สุด ฮัสซานุนแปลว่าดีอัฮซันดีที่สุด มีอะไรเลยที่จะดีที่สุดไปกว่าแบบนี้ เชิญชวนพี่น้องเชิญคนอื่นไปดูรายการดีๆพี่น้องทำได้ไหม ทำได้อัลลอฮ์เพื่อนสนิทของเราเนี่ยมีสัก 3-4 คนไหมมี ดูตัวอย่างต่อไปชวนเพื่อนไปฟังบรรยาย แถวบ้าน ผมไปพูดที่มัสยิดอาลาติก มีพี่น้องมาฟังกันเยอะอัลฮัมดุลิลละห์ ผมบอกโอ้โหมากันเยอะดี นะครับมาตอนหลังมานั่งคุยกับอะไรนะ ตัวย่อมานั่งคุยกับอิหมัมมานั่งคุยกับ อะไรล่ะพี่น้องบางคนเขาบอกเขาก็มีการชวนกันมา มันอะไรมันประทับใจมันโดนใจเนี่ยตรงที่ชวนกันมาเนี่ย พวกผมเนี่ยพวกบรรดานักวิชาการอย่างดีก็ไปแล้วก็มีพี่น้องมานั่งฟังแล้วก็นำเสนอในสิ่งที่เตรียมตัวแล้วก็นำเสนอในสิ่งที่จะให้ พี่น้องเนี่ยได้เข้าใจศาสนา แล้วส่วนใหญ่เนี่ยนะคนที่มาฟังเนี่ยก็คือคนที่ รู้อะไรอะไรเยอะแล้ว พูดถึงเรื่องการโทษของการทิ้งละหมาดอย่างเงี้ยสมมตินะ คนที่มานั่งฟังเนี่ยไม่มีใครทิ้งละหมาดเลย แต่คนทิ้งละหมาดมันไม่ได้มานั่งฟังเอาหน้าที่ใครล่ะครับ ชวนเลยคนที่มานั่งฟังเนี่ยต้องชวน เห็นหัวข้อนี้ดีจริงๆแล้วโอ้เดี๋ยวต้องชวนเพื่อนมาสักคนหนึ่งคนหนึ่งชวนคนหนึ่ง สมมติว่ามาฟังกันเนี่ยปกติแล้วประมาณ80คนถึง100หนึ่งนั่งฟังอัลฮัมดุลิลลาห์เยอะแล้ว ในสังคมเมืองไทยในสังคมกรุงเทพนี่นะถือว่าเยอะแล้ว แต่ละคนชวนมาคนหนึ่งชวนมาคนหนึ่งชวนมาคนหนึ่ง จาก80มันเป็น160หรือไม่ว่าชวนแต่ละคนไม่สำเร็จสำเร็จสักครึ่งหนึ่งจาก80สำเร็จมาอีกครึ่งหนึ่งไปอีก40เป็น120แล้วมันก็มาขึ้น ชวนคนมานั่นแหละคำพูดชวนนั่นแหละนั่นแหละคือการทำงานศาสนาของอัลลอฮ์แล้วนั่นคือการเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์แล้ว ทำสิครับในส่วนที่เรามีความสามารถ อ้าว ข้อที่3นี่พี่น้องผมได้รับเยอะเหมือนกันส่งคลิปบรรยายดีๆเนี่ยให้เพื่อนๆผมดูในไทม์ไลน์ ในอะไรนะ ไลน์ของผมเนี่ยนะครับ แล้วก็ดูในเฟซบางทีมันมีคลิปอะไรอะไรดีๆที่ฟังแล้วโอ้โหโดนใจจริงๆของอาจารย์โรซิกีนบางทีก็ถูกส่งมาหาผมเหมือนกัน ของอาจารย์บับลี่นะครับโอ้ถูกส่งของเชคริดอก็ถูกส่งของอาจารย์มุริดถูกส่งมาก็เปิดดูเป็นคลิปสั้นๆที่พูดแล้วมันโดนใจพูดแล้วมันสะกิดใจให้เราเนี่ย ได้ข้อคิดข้อเตือนใจที่ดีในศาสนาของอัลลอฮ์ไอ้คลิปดีๆแบบนี้ที่เราได้มาเนี่ย ส่งต่อได้ไหมพี่น้องนี่แหละคือการงานที่เรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอามิละซอลิฮันงานทั้งนี้เรียกว่างานซอและห์ งานที่ดี ทำได้ไหมพี่น้องโอ้เราสามารถทำได้พอได้คลิปมาต้องเป็นคลิปดีๆนะ ไอ้ประเภทคลิปที่ตบกันประเภทคลิปแล้วดูแล้วมันภาพมันดูแล้วสยดสยองอะไรไม่ควรส่งหรอก ดูแล้วมันทุเรศจริงๆอย่าไปส่ง จบไปเลยลบทิ้งไปเลยนะครับไอ้ส่วนที่ของดีๆเนี่ยที่เราฟังแล้วนะอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ รู้สึกดีขึ้นรู้สึกอยากจะทำดีรู้สึก ยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากขึ้นไอ้คลิปแบบเนี้ย ส่งไปหาเพื่อนๆสัก 3-4 คนแล้วก็บอกเพื่อนๆว่าช่วยส่งต่อด้วยนะเพราะฟังแล้วมันดีจริงๆเห็นนะนี่คือการทำงานศาสนาของอัลลอฮ์ทำได้ไหมพี่น้องข้อความดีๆเป็นโปสเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยผมได้เยอะแล้วก็ได้มาเยอะแล้วก็ save เก็บไว้เยอะมากเลยเนี่ยเวลาการอัดเทปอัดรายการเนี่ยบางทีมันมีบางประโยคแล้วก็มีกุรอานหะดีษใส่มาด้วยอัลฮัมดุลิลลาห์เราก็เอามาพูดอธิบายต่อ มันก็เกิดประโยชน์ เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เวลาเราได้มาแล้วส่งต่อซะ อ้าว เวลาเราจะทำความดี สมมติวันจันทร์วันพฤหัสเนี่ย มันเป็นวันที่ถือศีลอดซุนนะห์ ส่งไปสิครับพี่น้องหาเพื่อนเราสัก10 คน เชิญชวนเขาถือศีลอดสุนัต ส่งวันพุธเดี๋ยววันพฤหัสเขาจะถือศีลอด ส่งวันอาทิตย์เดี๋ยววันจันทร์เขาจะได้ถือศีลอดสุนัตส่งไปถ้าเกิดว่าใน10 คนเนี่ยเขาตอบรับสักคนหนึ่งเราเนี่ยถือศีลอดของเราในวันนั้นเนี่ยได้ผลบุญเต็มๆและก็ได้เต็มๆอีกเท่าหนึ่งจากเพื่อนของเราที่เราได้ชวนเขา นี่คือการทำงานศาสนาของอัลลอฮ์ถ้าสนใจทำกันอย่างนี้นะผมเห็นวันศุกร์เนี่ยนะ พี่น้องวันศุกร์เนี่ยส่งมาเยอะเลยวันศุกร์ มีสุนนะให้ทำอะไรต่ออะไรบ้างผมก็ได้รับ ผมก็ส่งต่อไป นะครับแชร์ไปในไทม์ไลน์ นี่คือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ให้เครื่องมือในการช่วยกัน ทำงานเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีภารกิจอันใดที่จะดีไปกว่าภารกิจประเภทแบบนี้แหละพี่น้อง นี่คือสิ่งหนึ่งที่ควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องเอาใจใส่ ของเราในเวลาจะเอาใจใส่เรื่องอะไรพอได้สินค้าได้มาดีๆปั๊บโอ้ส่งไปเพื่อที่จะได้ดุนยากลับมาเยอะๆไอ้ตรงนั้นทำเนี่ยไม่ได้ฮารามหรอกนะแต่ให้สนใจด้านนี้บ้างเรื่องของศาสนาที่เราจะได้ทำกันเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มันทันสมัยตรงนี้แหละ นะครับ อ้าว เวลาเราได้หนังสืออะไรอะไรมาดีๆเนี่ยนะพี่น้อง พออ่านแล้วนะอ่านสัก 3-4 เที่ยว 4-5 เที่ยวแล้วเนี่ย ต้องเอาไปเก็บละ ถ้าไม่ให้คนอื่นต่อไปเนี่ยก็ให้เขายืมได้ไหม เพื่อนสนิทของเราสัก 2-3 คนบอกเฮ้ยหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมอ่านมาแล้วนะ 3-4 เที่ยวแล้วดีจริงๆเนี่ย ให้เขายืมเนี่ยเองไปอ่านสัก 2-3 วัน พอไปอ่านมาแล้วสัก 2-3 วันเขารู้สึกว่าดีก็โอเคเอายืมไปอีกต่ออีก 2-3 วันแล้วเดี๋ยวเอามาคืนเสร็จแล้วเราอาจจะอ่านทวนสักอีกเที่ยวนึงก็ให้คนอื่นยืมต่อ เนี่ยแบบเนี้ย นี่แหละแบบเนี้ยเขาเรียกว่าการทำงานเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์เราไม่ค่อยมีความรู้เราไม่สามารถอธิบายเราไม่สามารถที่จะสร้างความเข้าใจให้แก่คนอื่นๆได้ใช้วิธีแบบนี้มันเป็นภารกิจที่ทุกคนสามารถที่จะทำได้เพียงแต่ว่าแง่มุมไหนเท่านั้นน่ะ ที่เราจะทำและมันมีทุกแง่มุมเลยในการทำงานเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์ คำถามก็คือว่าแล้วเราเอาใจใส่ต่อการทำหรือเปล่า ขอให้รู้เอาไว้นะไม่มีคำพูดอันใดไม่มีการกระทำอันใดที่จะดีแล้วก็ประเสริฐไปกว่าคำพูดที่เรียกร้องไปสู่ศาสนาของอัลลอฮ์การกระทำที่เรากระทำแล้วเพื่อเป็นการเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.